อ่ะตอนนี้กลับมาดีกว่าเราเลิก feel เกาหลีแล้วเรากลับมาเป็น
อ่า
feel บ้านๆแบบเราเนี่ยแหละเพราะว่าชอบ feel นี้มากจริงต้อนรับกับแขกรับเชิญคนนี้กันเลยดีกว่านะคะน้องปอ อรรณพจาก True Fantasia ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับ สวัสดีครั
ะ
ับ
บ สวัสดีครับ
ดีใจมากที่มา
เอ อ
นี่มีแฟนคลับมาด้วยนะวันนี้
ครับมาสองคนไม่ใช่
โอ้ยมาเยอะอยู
เออเยอะกว่านั้นเยอะกว่า
่
มาสามสี่คนครับ
นั้น
เราดีใจมากเพราะอะไรรู้ไหมปอที่ปอมาเพราะ
พอ
อ่า
เรารอเต้นมานาน
อ๋อ
ได้เลยวันนี้เต็มที่ครับ มาเริ่มเลยเข้า
โอ๊ย
อ่
เรื่อง
ยัง
เอาอย่าง
า
เดี๋ยวก่อนสิคุยกันก่อน
ครับครับ
อ่าคุยกันก่อนคุยกันก่อนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
มา Music Show ทั้งทีต้องมีอะไรมาฝากล่ะ
ครับอะไรอ่ะ
ข้าวหลามขนม
ข้อหลับ
เออ
จ่า
เดือนแห่งความรักช็อกโกแลตเงี้ย
ได้ วันนี้มีตัวและหัวใจมาเท่านั้นครับ
โอ้ยเอานะเอานะ
เออ
ก็คือมีเพลงมาฝากเราถูกไหม
ใช่ครับผม
ซิงเกิลนี้ชื่อว่า
โกรธไหลย้อนครับ
โกรธไหลย้อนเหตุใด
อ่า
เออ
มายังไง
ก็หลายคนจะฟังผิดเป็นกรดไหลย้อนคิดว่าเป็นชื่อโรคแต่อันนี้ก็เป็น
ใช่
อ่าฮะ
โรคเหมือนกันแต่เป็นโรคทางอารมณ์อะไรครับจะเป็นโรคที่
อืม
เป็นเพลงแซวผู้หญิงที่ชอบรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆมาทะเลาะชอบโกรธแต่เรื่องเดิมๆโกรธขุดคุยเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติโกรธวันนี้ก็ไปรื้อฟื้นเรื่องตั้งแต่ชาติที่แล้วกลับมาใหม่แล้วก็
โอ้ชาติที่แล้วเลย
เออเจอเคย
โกรธใหม่
ใช่ไหม
เจอเคยเจอ
<laughs> เป็นเจอไหม
เคยเจอ
เคยเจอบางคนบอกจบแต่ไม่จบ
สมมติแบบ ก็
ทำไมอะจบได้ยังไงอะทีเมื่อแบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังทำอย่างนั้นอย่าง
เออ
อ่า
นี้เลย ใช่ไหมผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ไม่เป็น
เออใช่ใช่ครับ แล้วครับ
พี่แบบเลี้ยงง่าย
ผมว่าทุกคนต้องมีแหละ
<laughs>
เพราะว่า
เออ
ก็เป็นเพลงแซวครับแต่ไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพลงแซวขำๆว่าเออชอบกดไหลย้อนแต่จริงๆแล้วก็รักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นในเนื้อหาเพลงครับ
อืม อ่ามันต้องมีแบบมาจากอะไรดิชีวิตจริงเคยเจอเปล่าผู้หญิง
ชีวิตจริงมีไหม
เคยเจอผู้หญิงอย่างนี้ป่ะประสบการณ์
แบบนี้
โอ้ยประจำนะครับเจอเยอะมาก
ตรงอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าอุ๊ยแสดงว่ามีผู้หญิงเยอะมากอ่ะ
อ๋อเจอเยอะมากเออ ใช่ใช่
ไม่ผมว่าทุกคนต้องเห็นเพื่อนเห็นอะไรก็เห็น
นี่ไงเขาถึงต้องโกรธไงเพราะเยอะมากเออ
จะไม่ให้เขาโกรธได้ไงเนี่ย
ไม่หมายถึงเขาเรียกว่าอะไรเราก็เห็นในชีวิตประจำวันเพื่อนเราก็มีคนที่เจอแบบนี้อะไรเงี้ยก็เห็นมาเรื่อยๆแล้วก็เลยแบบเออคุยกับพี่ทีมเพลงว่าอยากได้เพลงที่มัน มีอะไรเกี่ยวกับแบบขำๆเป็นเพลงแซวอารมณ์อะไรพวกนี้อะไรเงี้ยครับ
แล้วบอกเขาได้ป่าวว่าอยากได้เป็น feel แบบเต้นๆ
เออ
feel แบบ
บอกครับ
จริงเหรออันนี้คือชอบมาจากใจก้นบึ้งของหัวใจเลย
<laughs> ชอบชอบ ชอบมากใช่ครับชอบแบบ สนุกสนานครับคืออย่างเมื่อก่อนเราก็ร้องเพลงสตริงเพลงป๊อปปกติที่มันแบบธรรมดาเศร้าๆเหงาซึ้งอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเราก็เคยเอาเพลงลูกทุ่งไปร้องตามงาน
ค่ะ
แล้วเราก็ติดใจมากครับหลังจากนั้นก็เอาเพลงแต่เพลงแบบเพลงโจ๊ะๆอะไรเงี้ยไปเราออกงานหมดเลยแล้วก็รู้สึก
อ๋อสนุก
รู้สึก
ว่า
ไงสนุกไง
ติดใจ
มันติดใจเสน่ห์ที่มันเข้าถึงคนดูได้ทุกที่ครับคือไม่ว่าจะเพลงแนวนี้ไปร้องที่ไหนทุกคนแบบสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วมัน entertain คนได้คน happy แล้วก็ happy ที่ได้ร้องเพลงแบบนี้อะไรครับ
อ่า
โจโจมันได้ใจนะแล้วแบบมันสนุกด้วยเราเองด้วยอะไรอย่างงี้
เออ
ผมว่าจริงๆทุกคนก็ชอบอะไรที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่แค่ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบปอเคยแบบว่ามีคนมาทักไหมเฮ้ยมันขัดกับหน้าหวานๆของปอมากเลยนะ
อ๋อหน้าหวานเหรอ
เออจริงๆเป็นคนแบบ
ไม่มีเลยครับมีแต่คนบอกเหมาะมาก
อ้าว
ถามแฟนคลับถามแฟนคลับ
พี่เดียวปีนบอกว่าเหมาะมากบอมา
เหมาะ
เหมาะ
ทางนี้
ไหมเหมาะไหมเหมาะมาก
เหมาะ
เพราะ
เหมาะ
อุ้ยมีแบบ
ว่า
มาก
ย้ำว่ามากอย่างนี้ด้วยนะ
เอ อ
เออ
นะฮะเอางี้ก็
ใช่ก็บอก
แล้วเรื่องท่าเต้นอ่ะท่าเต้น
ถ้าเต้นใครเป็นคนคิดดีอ่ะ
คิดเองครับ
คิดเองเลยเหรอ
คิดเอง
จริงป่ะ
ท่าไหนคิดเองท่าไหนคิดเอง
ตอน ทุกท่าที่อยู่ใน MV ครับตอนแรกเขาอ่ะก็เป็นเอา
โอ้นี่ตัวตนนายเป็นยังไงเนี่ย
เป็นเรื่องเป็น story ปกติ story ปกติก็มาให้ดูแล้วก็จะมีท่อนฮุกที่เขาบอกว่าก็เต้นสนุกสนานไปเรื่อยๆแต่เราก็เต้นแบบเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โชว์ไปนี่คือตัดทอนแล้วบ้างแล้วให้มันไม่มากไปกว่านี้แล้วครับ
จริงเหรออุ้ยแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเซ็นเซอร์ไม่ผ่าน
เหรอแล้วตอนแรกเนี่ยคือมันจะมีหลายท่ากว่านี้ใช่ไหม ที่ปอแบบเต้นออกมาเองตามอารมณ์อะไรเงี้ย
ด้วยครับแล้วก็ท่าเต้นแรงกว่านี้ด้วยเต้นแบบ
เฮ้ยงั้นเราเอาท่าแบบเต้นแรงๆมาเต้นที่นี่กันไหม
อะไรล่ะ <laughs>
เออเอาไหมเอาไหมสอนพวกพี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวพอปอร้องเนี่ยจะเต้นด้วยจริงๆ
ได้เลยครับมา
เออมายืน
มา
มาท่าไหนก่อน
ผมเครียด
อันนี้เป็นฮุกเลยไหมฮุก
เอาฮุกมันจะมีท่าที่คนจำได้มากสุดก็น่าจะเป็นท่าเขาเรียกว่าอะไร
ต้องยืนอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะเอียงหน่อยป่ะ
ต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เอียงๆหน่อยครับจะได้ง่ายต่อการสะบัด
อ่ะเอียง
เอาแบบใน MV เลยนะแบบใน MV นะ
สะบั ดจ้า อ่ะกล้องจับท่อนล่างอยู่ละ
ลง
อ่ะยังไง
ขึ้น
ขึ้น
ลง
ขึ้น
ขึ้นเอาเบาๆก่อนขึ้น
ลงขึ้น
ขึ้น
ลงขึ้น
ลงขึ้นลงขึ้น
ลงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น
ลงเอ้ย
เขาเรียกว่ากระโดดไหล
เอาแล้วมีมือด้วยเหรอ
แล้วแต่เราครับจะไปทางไหนเรื่องของเรา
มันเป็น feel ใช่ป่ะเป็น feel เออ
ตามใจเขาตามใจนะ
ใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินแค่ท่านี้ก็สนุกได้ทั้งเพลงแล้ว
อ๋อก็คือยืนโยกๆอย่างนี้
อ๋อคือยืนแบบ โยกโยกนะ
แล้วแต่โยกมากโยกน้อย
รายการนี้ 18 บวกหรือเปล่าครับ
อ๋อชอชิงฮะ
ไม่
อ๋อชาชิง
ชอชิง
จริงแล้วแต่เราโยกมากโยกน้อย
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีก
แล้วปกติโยกแค่ไหน
แต่ส่วนใหญ่จะไปออกงานก็จะไม่จะมีท่าอื่นมาด้วยอย่างเช่น
อุ้ยขอท่าอื่นด้วยขอท่าอื่นด้วย
ท่านี้ครับ
เอ้ย
แล้วกัน
อะไรอ่ะทำไม
เฮ้ยยังไง
ช่วยเคลียร์พี่
เฮ้ย
งั้นเอาหัวไปด้วยกัน
เลิฟด้วย
เฮ้ยคือยังไง
เอาหัว
ช่วยเคลียร์พี่เลิฟด้วย
อ่ะ ยังไงอ่ะ
เอาช่วงบนไปก่อนครับแล้วให้มันค่อยๆไหล
เฮ้ย
อุ้ยเลิฟเอาไหล่
อะไร
เอ
เฮ้ย
อเรื่อยๆเรื่อยๆกระโดดสองขาด้วยเหรอ
ต้องลองเห็นกันลองกระโดดสองขากันครับ แล้วก็เอาหัวนำเอาหัวเป็นตัวนำ
ขาด้วย เฮ้ยสนุกอ่ะ
เรียกว่าอย่า
เออ
เขาเรียกว่ากระโดดอะไรอย่างนี้
เอ้ยสนุก
อันนี้คือรายการอะไรออกกำลังกาย
สอนเต้น
สอนเต้นนะฮะ
สนุกอันนี้เป็นสองท่าหลักที่ต้องเต้นเพลงนี้
สองท่าหลักแต่ว่าถ้าจะไปต่างจังหวัดมากๆก็จะมีท่าที่แรงกว่านี้อีก
มีอีกเหรอ
มีอีกเหรอ
เอาอีกได้ป่ะอีกสักท่า
เอาตรงนี้เลยเหรอ
อีกสักท่าอีกสักท่าอีกสักท่า
ได้ใช่ไหม มันจะน่าเกลียด
ขึ้นชอชิงไปแล้วขึ้นชอชิงไปแล้ว
ขึ้นเหรออย่างนี้ ต้องใช้พื้นที่หน่อยครับเดี๋ยวอันนี้ไม่รู้ทำได้หรือเปล่ายกขาครับแล้วก็
โอ้
โอ้
หมุนนะ
อันนี้มันท่าเดียวกับจ้าเนี่ย
จริงๆ
ไม่แต่เขาถอยหลังเราไปหน้าครับ
เขาถอยหลังใช่ไหมจริงเหรอน้องจ้าถอยหลัง เอางี้งั้นเดี๋ยวปอเต้นข้างหน้าเดี๋ยวพี่เต้นถอยหลังเอง
เดี๋ยวมันจะมาบรรจบกันนะ
เออวนเป็นวงกลมครบพอดีโอเคอ่ะ
เออ อ่ะนั่ง
ประมาณนี้
นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
เออสนุกสนานเนาะเต้น
เหนื่อยเหรอ
เออ
สามท่าแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องโชว์สามท่าเลยนะ
ครับผม
เออร้องต้องแบบเต็มเหนียวนะ
ครับ
เออ
เออต้องถามแหละเต้นขนาดนี้มิวสิกวิดีโอ
ผม
feedback เป็นไงบ้าง
ดีครับดีเกินคาด
มันต้องดีอยู่แล้วเพราะว่าต้องมีแบบแฟน
เดี๋ยวเหนื่อย
เหนื่อย
คลับต้องเข้าไปดูแล้วกดหยุดอึ้ง
มีแบบ
เออ
มีคน crop มาเลยครับแล้วก็ส่งมาในทวิตเตอร์ชอบ วินาทีนี้มากอะไรเงี้ย
วินาทีไหนส่วนใหญ่
วินาทีช่วงไหน <laughs> แคปมาแค่นี้
<laughs> วินาทีที่กล้อง
ไม่เข้าใจ
crop แค่นี้
แค่นี้อะไรเงี้ย
อ่า
เออแค่ตรงนั้นเลยแล้วเนี่ยพอ MV เนี่ยคือพี่ดูแล้วมันแบบสนุกสนานมากเลยอะ
ครับ
ชอบเลยใช่ไหม feel แบบนั้น
ชอบครับ
เป็น feel แบบอยู่ร้านกาแฟอยู่กับเพื่อน
คือส่วนหนึ่งที่แบบ MV ช่วยได้เยอะมากครับคือในเนื้อเรื่องมันด้วยความที่ มันสนุกแล้วมันแบบ คือเป็นท่าที่ตามงานวัดอ่ะ
เออเอ
อ่
<laughs> คนก็จะ
อ
า
เห็นอะไรเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็ชอบแล้วก็เหมือนมันยังไม่เคยมีใครเอามาทำที่เป็นเพลงจริงจังอะไรเงี้ยครับ
แล้วนางเอกอะ
ด้วยมั้ง
เอ้ยแขกรับ
นางเอก
นางเอกเป็นนัต
เชิญเยอะ
MV
ตี้
ด้วยเออ
เออน้องนัตตี้
AF7 แล้วก็พี่กรีน AF7 ของคุณปูครับ
เออจะดูสนุกอ่ะดูมา
เออ
สนุกสอง
ใช่
กันเพียบเลยอ่ะ
คนนี้ก็จะสนิทกันด้วยครับกับพี่กรีนผมก็สนิทมากแล้วพี่กรีนนี่ก็เป็นคน
ค่ะ
แบบนี้แหละครับ
เป็นคนเหมือนเราเลยใช่ไหม
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> ใกล้ๆกันแล้วนัตตี้ก็จะ
เออ
เออ
เป็นผู้หญิงแบบจุ๊กจิ๊กนี่ไม่ฟอนู่นนี่นั่นนู่นนั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เราจะเป็นผู้หญิงแบบไหลย้อนจริงๆใช่
อ่
อยู่แล้ว
ไหม
า
ก็เลยเอามา
เออแบบทำไมทำไม อย่างเงี้ย
ใช่พี่ทำเหมือนว่าพี่เดีย
อ๋อเหรอ
<laughs>
ทำเหมือนมาก
อาจจะได้เห็นภาพนะคะเออนี่
เออถ่ายนานไหมถ่ายนานไหมอะ
นี่เป็นฉากหนึ่งนะคะ
ถ่ายก็วันหนึ่งครับตั้งแต่ประมาณ10 โมงถึงค่ำๆหน่อย
วันนั้นเอวไม่เคล็ดเหรอคะปอ
เออโยกไปกี่รอบเนี่ย
โอ้ เคสทุกวันนะครับ
เออ
<laughs> ไปไหนก็ต้องเต้น
เต้นทุกวัน
ช่วงแรกนี่มียอกนะครับมีแบบ
จริงเหรอมีปวดเอวไหม
ต้องพันตอนนอนต้องพันไอ้ที่เป็นดามหลังสำหรับคนที่ปวดหลัง
โหจริงป่ะ
มีช่วงหนึ่งเพราะว่าช่วงแรกเหมือนเรา ยังใช้ไม่เป็นเท่าไหร่
เออ
หมายถึง <laughs> ไม่ใช่ใช้ไม่เป็นสิ
ใช้อะไรอ่ะ
หมายถึง
ใช้ยังไงอ่ะ
ยัง บางทีเราเต้นแล้วเราไม่รู้จุดเราก็แรงไปหรืออะไรเงี้ยครับด้วยความสนุกของเราอะไรเงี้ยบางทีแล้วมันมีท่าเอนด้วย
อ๋อ เออเอ็นยังไงเอ็น
อ่ะเอ็นเอ็น
เอนแบบบางทีเราก็เต้นสนุกสนาน
อ๋อ
โอ้
ไปแล้วก็เราก็เอนอย่างเงี้ย
ยโอ้ยโ
ประ
โอ้โอ้
ห
มาณนี้
โอ้
แล้วก็
อุ้ย
แล้วมันก็จะเคล็ดนิดนึงอะไรเงี้ย
เฮ้ยลงไปต่ำมากอ่ะเมื่อกี้
เหรอ
โอ้สุดยอดอ่ะ
น้องแบบน้องตัวอ่อนมากนะ
ต้องไปเล่นไอ้เนี่ยไอ้ที่แบบ ที่เขาแบบลอดลอดไอ้เนี่ยเออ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 
เล่นอะไร เออลอดเชือกใช่ป่ะเออ
อ๋อใช่แต่หลังๆมาก็จะ
ปวดหลัง
<laughs> ไม่ใช่ก็จะค่อยๆโอเคเพราะว่าเราก็ทำทุกวันมันก็จะชินไปเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อุ้ยจริงๆท่าเมื่อกี้ทำเหมือนเป็นการแบบออกกำลังกายหน้าท้องได้ด้วยนะ
ลีลาเด็ดนะเนี่ย
ใช่ใช่ต้องเกร็งหน้าท้องมากครับ
มันเกร็งหน้าท้องไหม เอ อ
เออ
นะอ่ะพูดถึงเรื่องท่าเต้นเรื่อง MV ไปเรียบร้อยแล้วพูดถึงดีไซน์การร้องบ้างดีกว่าการร้องแบบเหน่อเหน่อโยนอะไรอย่างเงี้ยขอโชว์แบบนิดนึงได้ไหมท่อนที่แบบเหน่อเหน่อเลยอ่ะของเพลงอ่ะ
ครับ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
เออ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
เฮ้
เอ
น
ยเฮ้ยสุดยอดอ่ะ
อ
อันนี้
มัน
มันเป็น
คือแบบ
ใช่เลย
มันใช่มากอ่ะนี่คือแบบการร้องที่แบบเนินๆแบบโกรธอะไรอย่างเงี้ย
โกรธ
คืออันนี้ปอเป็นคนแบบช่วยดีไซน์การร้องด้วยหรือเปล่า
โกรธ ด้วยครับคือตอนเพลงนี้มีการอัดสองรอบครับเหมือนช่วงอันแรกเขาก็ให้ไปร้องเป็นปกติร้องตรงๆทั่วไป
อ่า
แต่พอคราวนี้เราก็เอากลับมาฟังที่อัดมันก็แบบมันไม่สนุกครับมันแบบมันไม่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลยขออัดอีกทีนึงแล้วก็คือเอาแบบเต็มที่ตาม feel ครับก็เมาดิบของเราไปแล้วก็ร้
เมาดิบชอบมากกินน้ำเปล่านะจ๊
เออ เออเออเออ
องแบบตามอารมณ์เพลงไปมันก็โอเคครับ
ะ
เออเดี๋ยวเบรกหน้าได้เห็นแบบเต็มๆแน่ๆ
ใช
นะฮะแต่ตอนนี้ให้ปอฝากอะไรถึงแฟนๆรวมถึงช่องทางการติดต่อด้วยเลยละกันครับ
่ ค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับเพลงโกรธไหลย้อนนะครับฝากไว้ในกระดองใจทุกคนด้วย
โอ้
<laughs> ปั๊บ
ย
แล้วก็ ฝากติดตามผลงานเพลงต่อไปด้วยครับจะมีให้ฟังเร็วๆนี้ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับเป็นเพลงสนุกเหมือนกันแล้วก็จะมีอะไรให้เล่นเหมือนกันครับ
พี่จะรอติดตามนะพี่ชอบ
แล้วก็ฝากติดตาม Twitter นะครับ @ปอAF7 ครับเล่นเองแล้วก็มี Instagram ปอ อรรณพครับ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลย
เล่นเองตอบเองไม่มีสลิง
ตอบเอง
แฟนคลับบอกเล่นตอบเอง
ไม่ใช้ตัวแสดงแทน
เล่นเองตอบเอง
ด้วย
ครับผม follow ตัวเอง
ถามเองตอบเองหมด
ไม่ใช่
ตั้งคำถามเองเข้าไปตอบตัวเอง
ตอบเองใช่
นะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะได้มาสนุกพร้อมๆกันแน่แต่ขออย่างหนึ่งเลยนะแฟนคลับที่อยู่ในห้องต้องช่วยกันเต้นด้วยนะคะโอเคป่ะโอเค
นะ
โอเคนะโอเคนะ
ไหมเนี่ย ช่วยกันเต้นนะเพราะเดี๋ยวพิธีกรใส่เต็มนะ
เต้นเก่งอยู่แล้วพวกนี้
เอ
อย่ามาใส่หน้านะ
อ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนนะฮะเรามี
อ่ะ
MV จากบองโจวี่มาฝากกันกับ Because We Can ครับ
ค่ะ